ตอนนี้มีบ่มีเงินเลยแม่นบ่ครับ
บ่มีจักบาทเหลืออยู่สามบาท
ครับ
ในเบิดกระเป๋า <laughs> แต่ว่าเพิ่นอยากยาก็บ่ได้กิน ผมก็บ่กล้าไปเซ็นนี่เพิ่นว่าเบิดยาปัวแล้วเอาซั่นมาก็คือเก่าก็ไปมาบางสามสี่หมื่นไปอีกได้บางหันหนึ่งชายหนึ่งผู้หนึ่งผู้ใหญ่ผู้ยิ่งนั่นอยู่ภาคใต้อ่าผู้ที่สองก็อยู่ชัยภูมิลูกชาย
ครับ
มีสองคนเท่านั้น
เจ็บหม้องใดแม่
บอกเพิ่นโลดให้ให้เสียงออกความบ่ต้องเปิด
บ่ต้องเปิดเด้อครับบ่ต้องเปิด บ่ต้องเปิดแม่
บ่ต้องเปิดเจ็บนุ่ม
เจ็บนมนี่ นี่
อืม
อ่าว่าสิเอาสังกะสีไปขายนี่แหละครับเพราะได้เงินมาประทังชีวิตในครอบครัวของผม
ไอ้เพิ่นให้กิโลเท่าไหร่ครับ สังกะสีนี่
กิโลละบาทครับก็คือว่าอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเอ่อซอยเหลือทุกอย่างแหละครับ เพราะว่าการเจ็บปวดของเราก็หลาย ลูกเต้าก็บ่มาเบิ่งมาแย่งดูแลเนาะครับ เนาะลูกเต้า
มีรายได้บ่ครับนี่
บ่
บ่มีครับ หน้าก็บ่มีครับ
รายได้จากไสครับช่วงนี้
เงินเดือน
ก็ มีแต่เงินเดือนกินผู้เฒ่านั่นแหละครับ